สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกที่เริ่มต้นแบบขนหัวตั้งสักหน่อยนะครับ จะถามว่าช่องนี้ทำเรื่องอะไรกันแน่ ก็ขอเรียนว่าทำเริ่มต้นก็เป็นงานรวมทางดนตรี แต่ในท้ายคลิปก็มันมีเรื่องหลายๆอย่างที่รวมอยู่ในนั้นที่ระบุไว้ในนั้นนะครับ รวมทั้งเรื่องประสบการณ์ขนหัวลุกที่ได้ประสบมาด้วยตัวเองมาเล่าให้ท่านฟัง คลิปนี้เป็นธรรมทานนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปที่ท้าทายลองของลองดี หรือใช้วิชาอาคมใดๆ และไม่ใช่สายขอหวย อาจจะมีเรื่องเหลือเชื่อเรื่องไม่น่าเชื่อรวมอยู่ในนี้ด้วย ได้ขออนุญาตทางเจ้าอาวาสแล้ว ได้เรียนท่านว่าจะเริ่มเริ่มปฏิบัติให้ดึกขึ้นไป ท่านก็บอกว่าอย่าให้เกินสามทุ่ม เพราะว่าที่เฝ้าวัดจะเห่าเดี๋ยวจะรบกวนพระสงฆ์ จริงๆไม่ต้องถึงกับว่าสามทุ่มหรือว่าดึกๆหน่อยนะครับ แค่มืดก็บรรยากาศก็พิศวงแล้วครับ ท่านยังถามว่ามีครูบาอาจารย์ไหม การปฏิบัตินี้เป็นการเจริญสติไม่ได้เข้ากรรมฐาน ใช้สติล้วนๆ การปฏิบัติทุกครั้งได้บอกกล่าวได้แผ่บุญให้กับทุกดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนั้น เป็นธรรมทาน เป็นการเตือนสติว่าทุกชีวิตล้วนมีเกิดแก่เจ็บตาย และทุกชีวิตต้องมาสู่จุดนี้ไม่ช้าก็เร็ว ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ตอนแรกว่าจะเริ่มต้นบันทึกเกริ่นนำในที่จุดตรงนั้น แต่ดูแล้วจะดูไม่เหมาะ เดี๋ยวจะเป็นการเป็นแบบลองดีหรือลองของ เพราะว่าไม่ได้พกสิ่งใดไปด้วย ก็จะเป็นลักษณะว่าใช้จิตฝึกจิตล้วนๆเลยไม่ไปถ่ายตรงจุดที่เป็นที่ปฏิบัติ ช่วงท้ายผมจะมาสรุปเล่าให้ฟัง ผมจะไม่บอกว่าผมเจออะไร ผมจะเรียนแค่ว่ามีอะไร และขอให้ท่านช่วยพิจารณาและใช้วิจารณญาณ ย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอแนะนำให้ท่านใส่หูฟังนะครับ จะได้บรรยากาศ
ใส่หูฟังด้วย
ผมจะมาเล่าถึงการปฏิบัติสรุปให้ฟังนะครับ บางท่านเห็นคลิปนี้แล้วอาจจะบอกว่าหลอนตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเดินแล้ว ไม่ได้ใช้เทคนิคใดๆนะครับ อาจจะเป็นช่วงตัดของแสงพอดี ผมเองยังต้องเดินไปด้านหลังเพื่อที่จะดูกล้องว่ากล้องที่บันทึกยังทำงานอยู่หรือไม่ทุกรอบ เพื่อว่ากล้องยังทำงานอยู่หรือเปล่า ยอมรับว่าแรกๆก็ไปกันสองคน จนตอนหลังก็ไปคนเดียว ที่คิดว่าสามารถจะปฏิบัติได้โดยคนเดียวแล้ว จึงได้ไปเตรียมเรื่องการบันทึกที่ผ่านมาการปฏิบัติไม่ได้เปิดไฟใดๆ มีเพียงแสงที่ส่องจากถนนด้านหน้า ส่องพาดมาให้พอมีแสง พอไปลองดูกล้อง กล้องที่เป็นโหมดกลางคืน และโหมดปกติ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอไม่สามารถจับภาพได้เนื่องจากแสงสว่างไม่เพียงพอ จึงลองไปถ่ายภาพเป็นโหมดกลางคืน จุดใกล้นะครับ ได้ภาพตรงนี้เปิดไฟลองดู เป็นภาพตรงนี้ครับ และก็ได้ปิดไฟปฏิบัติต่อ จนกลับมาบ้าน มาดูภาพ เห็นภาพตรงนี้ครับ จิตตกครับว่าเป็นเงาอะไร เพราะว่าเงาที่พาดผ่านจะมีพาดตามพื้นไป แต่นี้ไม่เห็นพาดตามพื้นไปเป็นเงาที่ฝาผนังเลย ทีนี้ต้องไปลองพิสูจน์แล้ว ทีนี้ไปคนเดียวนะครับ ยังไม่เปิดไฟไปลองเรียบเรียบเคียงเคียงดูที่หน้า ปรากฏว่า เป็นภาพของตัวเองนั่นแหละนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพเป็นโหมดกลางคืน ได้ภาพนี้ จากนั้นก็ทำการเปิดไฟเพื่อทำการบันทึกภาพ แต่โหมดภาพ โหมดกลางคืน ภาพวิดีโอไม่สามารถทำงานได้ คือก็ปฏิบัติปกติในรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบ รอบที่สอง รอบที่สาม ช่วงที่หักมุมในคลิปเดินไปข้างหลัง จุดนั้นประสาทสัมผัสจะได้กลิ่นเป็นกลิ่นธูป กำหนดสติว่าเป็นกลิ่นธูปได้สักประมาณห้าวินาทีกลิ่นนั้นก็หายไป ก็ปฏิบัติปกติ จนรอบที่สี่ รอบที่ห้าไม่มีกลิ่นอีกนะครับ มีรอบเดียว พอกลับไปบ้าน ไปดูภาพ เห็นภาพนี้ จิตตกครับ เพราะจริงๆอาจจะมองดูว่าคนที่มาเตรียมงาน จะมีการเคลื่อนย้ายสิ่งของอยู่แล้ว ก็เห็นภาพนี้ก็จิตตก ทีนี้วันหลังอีกสักสามวัน ก็มาเริ่มใหม่ ทีนี้ตั้งใจมาบันทึกแล้ว ก็เปิดไฟตั้งกล้องบันทึกในรอบแรก ตอนเดินที่มาใกล้เข้ามาที่กล้อง ห่างประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตร มีเสียงวัตถุกระทบหลังคาทางด้านซ้ายมือ เสียงดังจริงๆเสียงดังมากตรง ตรงจุดนั้นหน้าหน้ากล้องเลยนะครับ ก็ปฏิบัติปกติ รอบที่สอง รอบที่สาม ปกติ รอบที่สี่ พอเดินเข้ามาใกล้กล้องประมาณแนวเดียวกัน ห้าถึงเจ็ด เมตร และรอบที่ห้าด้วย จะได้กลิ่นเหมือนเชิงตะกอนที่เผาไหม้แต่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ มีกลิ่นเถ้าถ่าน จะได้กลิ่นรอบละประมาณ ห้า วินาที กลิ่นนั้นก็หายไป การปฏิบัตินี้เป็นการปฏิบัติเพื่อเป็นธรรมทาน เป็นการแผ่บุญให้กับทุกดวงวิญญาณ ณ จุดนั้น ก็ขอมีข้อฝากนะครับ ท่านเจ้าวาดยังถามว่ามีครูบาอาจารย์ไหม ทีนี้ว่าจิตท่านต้อง พอสมควร ถึงจะไป ถามว่า ถ้าจะมีมีอะไรไหม ถ้าว่ามีก็มีถ้าไม่มีก็ไม่มีเพราะเราไปในที่ของเขานะครับ ถึงจะท่านจะมี สิ่งดีคุ้มครอง แต่ไม่มีอะไร คุ้มครองจิตใจท่านได้เท่ากับจิตใจของท่านเอง
จริงๆตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแต่เป็นช่วงฝนใกล้จะตก พอก้าวไปถึงลมก็มาแบบ อย่างแรง และเชื่อไหมครับว่า ตอนที่ปฏิบัตินี้ ที่เฝ้าอยู่หลายตัวไม่เห่าแต่พอปฏิบัติเสร็จ เขาลุมกันมาเห่าใหญ่เลย
เรื่องนี้ เราให้ฟังเพื่อพิจารณา และโปรดใช้วิจารณญาณคลิปต่อไปจะเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกที่ผมประสบ มาด้วยตนเอง เชิญติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ